ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเป็นหนี้กันแล้วก็เป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ กู้หนี้ยืมสินมาใช้เขาไม่พอไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดอะไรก็กู้ก้อนใหม่มาสุดท้ายก็บริหารจัดการไม่ได้ครับวิธีการก็ง่ายๆเดินไปพูดคุยกับคู่สัญญาเราก็คือเจ้าหนี้ถ้าให้ดีประนอมได้ประนอมก่อนที่คุณจะมีปัญหานะครับเครดิตจะได้ไม่พัง สวัสดีครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับก็เป็นเจ้าของเพจ The Money Coach นะครับเพจที่ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องของการเงินรวมไปถึงการแก้ปัญหาหนี้ให้กับคนไทยมานานหลายปีแล้วนะครับ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเป็นหนี้กันแล้วก็เป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆกู้หนี้ยืมสินมาใช้เขาไม่พอไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดอะไรก็กู้ก้อนใหม่มาหมุนวนไปเรื่อยๆแบบนี้หนี้ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายก็บริหารจัดการไม่ได้ครับการประนอมหนี้นะครับก็คือการขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการผ่อนชำระหรือการจ่ายคืนหนี้นะครับเวลาเราไปกู้เขาครั้งแรกเนี่ยมันมีข้อตกลงกันถูกไหมปรากฏว่าเราทำไม่ได้ตามสัญญาวิธีการก็ง่ายๆเดินไปพูดคุยกับคู่สัญญาเราก็คือเจ้าหนี้แล้วก็ขอปรับขอเปลี่ยนเงื่อนไขกันนะครับอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าการประนอมหนี้ครับ สำหรับในเรื่องของการประนอมหนี้นะครับมีรูปแบบหลากหลายไม่ว่าจะเป็น1ฮะขอพักชำระเลยแต่ต้องบอกก่อนนะเวลาหยุดแบบนี้เนี่ยดอกเบี้ยไม่ได้หยุดนะแต่การหยุดจ่ายก็ทำให้เรามีเวลาที่จะเก็บเงินสะสมแล้วเอามาทยอยใช้คืนเขาได้หรือ2ครับเราอาจจะเลือกขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก่อนเราจะรักษาตัวสภาพหนี้ของเราให้มันเป็นปกติอยู่หรือแบบที่3ครับเราอาจจะใช้วิธีการยืดหนี้สั้นเป็นหนี้ยาวลองนึกภาพนะถ้าเรายืมเงินใครเข้ามาสัก 10,000 แล้วขอจ่าย10 เดือน กับขอยืดไปเป็น20 เดือนแบบไหนผ่อนต่อเดือนต่ำกว่ากันอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำได้นะครับทางสุดท้ายครับทางที่4ขอปรับการผ่อนเป็นแบบขั้นบันไดเลยเช่น ต้องผ่อนเขาเดือนละหมื่นจ่ายไม่ไหวบอกเขาเลยว่าขอ 3,000 ก่อน6 เดือนจากนั้น6 เดือนถัดไปกระเถิบขึ้นมาเป็น 6,000 6,500 เป็นการจัดลำดับการจ่ายให้มันมีขั้นบันไดหน่อยนะครับเราจะได้มีสภาพคล่องที่ดีนะครับไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนหัวใจสำคัญนะครับใส่ดอกจันไว้เลยคือเราจะต้องกลับมาผ่อนเขาได้ปกติและมีเงินกินใช้เพียงพอถ้าให้ดีประนอมได้ประนอมก่อนที่คุณจะมีปัญหานะครับเครดิตจะได้ไม่พังข้อดีครับหนี้ของคุณอาจจะไม่ได้ลดหายไปในทันทีแต่มันลดการผ่อนเพิ่มสภาพคล่องทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บเหลือออมในการที่เราจะเตรียมการแล้วก็เข้าไปประนอมหนี้ 1 คุณต้องทำตัวเลขรายรับรายจ่ายของคุณก่อนให้เห็นว่ารายจ่ายตัวไหนลดได้และจะคุยกับหนี้แต่ละรายการอย่างไร 2 เอาหนี้แต่ละเจ้ามากางและวางแผนหนี้แต่ละตัวจะลด จะปรับจะประนอมอย่างไรทำเป็นแผนให้ชัดเจน 3 ครับเข้าไปติดต่อกับธนาคารหรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ทุกราย 4 ครับให้เวลากับสถาบันการเงินในการพิจารณาสักนิดหนึ่งเขาก็จะตอบกลับมาเมื่อได้ลดได้ปรับอะไรไปต่างๆแล้วซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับแผนของคุณก็ได้นะครับก็มาดูว่าสุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายเมื่อหักรายรับด้วยรายจ่ายแล้วนะครับเงินคงเหลือเราติดลบหรือไม่ถ้าไม่ติดลบก็ถือว่าการประนอมหนี้สำเร็จครับสำหรับใครที่อยากประนอมหนี้นะครับก็สามารถไปที่สาขาของสถาบันการเงินนะครับหรือธนาคารที่คุณเป็นลูกหนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกหนี้และเป็นหนี้เสียไปแล้วนะครับแล้วหนี้ของท่านถูกโอนมาที่แบมนะครับคุณก็สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็ประนอมหนี้กับทางแบมได้นะครับเพราะแบมเองก็เปรียบเหมือนเป็นแก้มลิงนะครับที่รับตัวหนี้เสียนะครับในระบบเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็มาเปลี่ยนให้กลายเป็นหนี้ที่ดีเมื่อคุณถูกโอนหนี้มาที่นี่ปุ๊บคุณก็ลองมาประนอมหนี้ดูการจัดการหนี้ของคุณจะได้กลับมาสู่ความเป็นปกตินะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกหนี้ที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับการประนอมหนี้นะครับผมอยากจะให้เป็นวิธีการหนึ่งที่ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้สินเชื่อนะครับทางออกสุดท้ายคือการเจรจากับเจ้าหนี้หรือคู่สัญญาของคุณโดยตรงไม่ว่าจะมองในมุมไหนการประนอมหนี้มีแต่ข้อดีและมีแต่เรื่องดีนะครับเพราะฉะนั้นหันหน้าสู้หันหน้าคุยนี่คือวิธีการที่ดีที่สุดครับ ตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าคนไทยเราเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ต้องบอกตัวเองครับว่านี่เป็นแค่การหกล้มครั้งหนึ่งในชีวิตเท่านั้นนะครับเราจะต้องเติบโตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและวันหน้าเราจะสู้กับปัญหานี้ได้แข็งแกร่งมากขึ้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
สนับสนุนโดยแบม บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัด มหาชน พลิกฟื้นสินทรัพย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย